ตี 5:48 นาทีช่วงหน้าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันคุณผู้ชมที่กาญจนบุรีหนุ่มคนนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มานะมาถึงแล้วเอาเหล็กไปกระหน่ำตีไฟท้ายกระบะของคนอื่นเขาฮะ
เพื่อ
นี่ไงเดี๋ยวได้ถามเขาว่าคุณตีเพื่ออะไร
เซ็นทาราเผยแผนธุรกิจและกลยุทธ์เติบโตในปี 2568 เดินหน้าขยายสาขาโรงแรมและรีสอร์ทในเครือไปยังตลาดใหม่ทั่วโลก เปิดโรงแรมเพิ่ม 9 แห่ง พร้อมพัฒนาแอปพลิเคชันเพื่อยกระดับความพึงพอใจของลูกค้า
เซ็นทรัลเองเนี่ยนะครับเราได้ขยายแบรนด์เข้าแตะอยู่ใน Luxury Segment แล้วก็ทำได้ดีเป็นที่ยอมรับเราก็เลยมีการทำการขยายที่เซ็นทาราแกรนด์ที่กระบี่
เซ็นทารามุ่งมั่นเป็นสถานที่แห่งความสุข และก้าวขึ้นเป็นหนึ่งใน100แบรนด์โรงแรมชั้นนำระดับโลกภายในปี 2570